เดี๋ยวพามาชมนะครับ วิธีการประกอบชุดข้างรถสกูปปี้นะครับ อันนี้ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนซีลให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้น้ำมันซึมนะครับ น้ำมันรั่ว มาเริ่มจากการเรียงเม็ดเลยนะครับ อืม เม็ดอ่ะใส่เข้าไปเลย ใส่เลย อ่า ดูตัวหนังสือนะครับ อ่า ใส่ไป ถ้าเลขอยู่ล่างก็เลขอยู่ล่างเหมือนกัน ด้าน ด้านเดียวกันให้หมดด้วยเนาะ อ่า ใส่ไปเลย ใจใจใส่ อ่า ใส่ให้ครบทุกอันทุกเลข นะครับ วิธีดูนะครับ ตัวเลขนะครับ ตัวเลขอยู่ล่าง ตัวเลขอยู่ยับล่างล่างล่างนะครับ ถ้าให้มันอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ อ่า เรียงเม็ดเสร็จปุ๊บนะครับ อ่ะ ใส่ ต่อไปนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าลูกยางสไลด์นะครับ อ่า ใส่เข้าไปนะ อ่า จะมีสามจุดนะครับ สามด้าน ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป แล้วก็เอาฝานะครับ ประกบเข้าไป ลักษณะการใส่นะครับ ฝาตัวนี้จะต้องอยู่ในนะครับ ครอบอย่างนี้เนาะ แล้วครอบแล้วก็จับปิ้นมาอย่างนี้ เออ การล้างสำคัญนะ อย่าให้มีคราบ มีน้ำมันอะไรนะครับ ต้องสะอาดเนียบๆอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็ใส่เข้าไป พอได้ลักษณะอย่างนี้มานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป อ่า เอาจับดันเข้าไป อย่าให้มันตกนะ เก่านะครับ ตอนแรกนะครับ ไฟเลี้ยวแยกจะใช้รหัสเบอร์นี้นะครับ เค วาย ที นะครับ อันนี้เป็นของแท้นะครับ เวลาใส่เข้าไปนะครับ ให้เราทำการเอาตัวหนังสือนะครับ หันออกมาอย่างนี้นะครับ ให้มันอ่านออกนะครับ ถ้าปิ้นอย่างนี้คือใส่ผิดนะครับ ตัวหนังสือหันออกมาอย่างนี้นะครับ อ่า ใส่เข้าไป วิธีใส่ก็ไม่ยากครับ ใส่เข้าไปก่อนเลย อ่า แล้วก็ตามด้วย นี้นะครับ อืม ชาม ชามใบพัดนะครับ ตามด้วยเหล็กนะครับ มันก็จะมี ตัวนี้ก็จะมีล็อกของมันอยู่เนาะ ล็อกนะครับ ใส่เข้าไป มันจะเหลืออยู่นะครับ เหลือเกลียวให้เราใส่นะครับ สำหรับตัวนี้นะ มันก็ตัวรอง ต้องใส่เข้าไปให้มันสนิทนะ เวลาใส่เข้าไปปุ๊บ มันก็จะพอดีนะครับ นั่นแหละ จะมีแหวนรองหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เบอร์ยี่สิบสองนะ น็อตยี่สิบสอง ใส่เข้าไป แล้วก็ทำการยิง ยิงเลย จากที่ยิงน็อตเข้าไปนะครับ ต่อไปก็เป็นชุดคลัตช์เนาะ นี่ผมได้ทำการเปลี่ยนลูกปืนไปแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปไปเนาะ อ่า ต่อไปนะครับ วิธีการใส่นะครับ ชามชุดคลัตช์หลังนะ อ่ะ ใส่สายพาน ใส่ ไม่ใช่ ออกมา ดึงออก เออ อ้า บีบ อ้า ออก อ่า ไม่ต้อง ไม่ต้องขนาดนั้น บีบก็พอแล้ว โอเค บีบพอละ อ่า บีบแล้วก็ดันเข้าไป ตรงล็อกหรือเปล่า ดูด้วย อ่า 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 ใส่เข้าไป แล้วก็ ต่อไปนะครับ ชาม กะโหลกคลัตช์นะครับ อืม ใส่เข้าไปตรงล็อกของมันนะ เออ แล้วก็จะมีแหวนรองหนึ่งตัว แหวนตัวเมื่อกี้ แหวนรอง แล้วก็น็อตเบอร์สิบเก้าตัวหนึ่ง นี่ใส่เข้าไป อ่า แล้วก็ยิงน็อตได้เลย ทำอะไรครับ จากยิงเสร็จนะครับ ก็จะมีเนี่ยเขาเรียกตัวจรวดสตาร์ทนะครับ จะมีสองด้านนะ ด้านนี้กับด้านนี้นะครับ ให้เอาด้านนี้นะครับ ที่มีฟันเฟืองจำง่ายๆ ตามด้วยนะครับ ฝาครอบนะครับ มันก็จะมีล็อกของมันอยู่นะครับ